สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา รีวิวสกอร์ซอนะ ครับ มาดูในออนไลน์เพจของ Lazada นะ มันจะมีสกอร์ซอนะครับ หรือเลื่อยฉลุนะครับ ยี่ห้อ iMax ครับ ราคา 2,500 บาทนะ ตอนนั้นเองนะครับ 2,500 บาท นับว่าถูกที่สุดในยุคนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง ลิงก์อันนี้ไว้ข้างล่างให้นะครับเผื่อเพื่อนๆสนใจนะครับ ก็มีคอมเมนต์จากเพื่อนๆสมาชิกที่ สั่งซื้อมานะ ก็มี ในทางในเชิงบวกนะ <laughs> ครับ ก็ เชิญ ติดตามรายละเอียดได้เลยนะครับ แท่นเลื่อยฉลุนะครับ ขนาด 16 นิ้ว ครับ สเปคของมันมีอยู่ว่า อันนี้ ถ้าเป็นเอียง 45 องศาเนี่ยนะ ระยะเลื่อยของมันก็คือ 23 มิลลิเมตรนะครับ ถ้าเป็น ตั้งใบเลื่อยที่ 90 องศา มันจะ 50 เลื่อย ที่ระยะได้ประมาณ 50 มิลลิเมตรนะครับ มีกำลัง ของมอเตอร์คือ 120 วัตต์นะครับ 0.16 แรงม้านะครับ รับไฟที่ 220 โวลต์ 50 เฮิรตซ์นะครับ น้ำหนักของตัวเครื่องนะครับ 8.3 กิโลนะครับ ขนาด dimension ของมันคือกว้างคูณยาวคือ 41 เซน คูณ 25 เซนนะครับผม ลักษณะเป็นลักษณะนี้นะครับ อันนี้ผมถ่าย ทั้งกล่องนะ แต่แล้วเดี๋ยวผมจะเปิดกล่องให้ดูนะครับ ผมสั่งซื้อผ่าน Lazada นะครับ มันจะมีนี่มาให้นะ ผมให้ดู เทมาเลย ก็คือเป็นตัวจับ ใบเลื่อยที่มันเป็นแบบ ที่มันไม่มีหูเกี่ยวนะ แล้วก็ ใบเลื่อยแถมมาให้ 2 ใบนะครับ แล้วก็ประแจหกเหลี่ยม 2 ขนาดนะ 2 ชิ้น นี่ที่แถมมาให้มีแค่นี้ แล้วก็อีกอันก็เป็น คู่มือนะครับ คู่มือ เป็นภาษาอังกฤษนะ มีวิธีการประกอบ มีวิธีการถอดใบเลื่อย เป็นภาษาอังกฤษนะ ยังไม่ดูแล้วกัน แต่แล้วก็ใบรับประกันของ iMax นะครับ ครับ ส่วนข้างในเนี่ย อันนี้ผมแกะมาแล้วนะ ก็จะให้ดูว่ามันจะมีอะไรบ้าง มีโฟมนะครับ ผมตั้งบนโต๊ะเรียบร้อยแล้ว ครับ เป็นลักษณะนี้ครับ จะเป็นสีส้มบาดใจมากเลยนะ สวยๆงามเลยครับ มอเตอร์เป็นแบบ Universal ธรรมดานะครับ อันนี้นี่มันอาจจะมีฝุ่นอยู่บ้างนะ ผมทดลองใช้ดูแล้ว แล้วก็มีสายปลั๊กมาให้ สายปลั๊กเป็นแบบนี้นะครับ ตรงนี้ มันจะเป็น volume สำหรับปรับความเร็วในการทำงานนะ แล้วก็จะมีปุ่ม Safety เป็นปุ่มเปิด แล้วก็ปุ่มปิด เป็น Push Button นะ มันจะไม่มีการกดค้าง นะครับ ครับ มันไม่ใช่สวิตช์ที่มันเป็น คล้ายๆเบรกเกอร์อะไรพวกนี้ไม่ใช่ครับ แล้วก็ อันนี้เป็นท่อ สำหรับ ดูด เป็นท่อดูด ขี้เลื่อยนะครับ ส่วนปุ่มนี้ ปรับความเอียงนะครับ ปรับความเอียงให้เครื่องเลื่อยสามารถที่จะ นี่ ถ้าจะเลื่อยเป็นลักษณะให้มันมีองศาที่มันเป็นหลายอีกหลายๆมิติก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ ปรับปุ่มนี้นะครับ ปกตินี่เราจะตั้งไว้ที่เลข0นี้นะครับ มันจะเป็นลักษณะพื้นในแนวระนาบนะครับ ส่วนอันนี้เป็นกาดนะ เพื่อป้องกันในการเวลาเลื่อยแล้วมัน ขี้เลื่อยมันจะ อะไรอ่ะ มันจะ พุ่งเข้าตาอะไรประมาณนี้ safety นะครับ แล้วก็ ถามว่า ไอ้ตัวเนี้ย มีไว้ทำไม อันนี้มันจะเป็นลักษณะ ลูกยางที่มันเป็นแบบ ที่มันเป็นสปริงลูกยางเป็นคล้ายหีบเพลงเนี่ยนะพอเวลาทำงานเนี่ยมันจะมีการปั๊มลมนะครับ ปั๊มลม ลมก็จะวิ่งผ่านมาทางนี้ปั๊บ แต่แล้วมันจะมาเป่าชิ้นงานในขณะที่เลื่อยอยู่นะ มันจะเป่าชิ้นงานทำให้ ฝุ่นต่างๆเนี่ยมันไม่มารบกวน ชิ้นงานที่กำลังทำงานอยู่ครับผม แล้วก็เวลาที่เราเอาชิ้นงาน นั่นเสร็จปั๊บเรามีการปรับ ยก นะครับ ยกเพื่อให้มันจับชิ้นงานให้มั่นคงตรงนี้นะ ให้มันมั่นคงเลยนะครับ ประกบให้มันมั่นคง แต่ไม่ถึงขนาดแบบฝืดมากให้มันพอดีพอดีแล้วก็ เลื่อน ปิดอย่างนี้นะครับ เป็นแบบนี้ นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย ไอ้ร่องตรงเนี้ยมันก็เป็นอุปสรรคเหมือนกันนะ ร่องตรงเนี้ยพอเวลาไถชิ้นงานปั๊บมันจะเป็นดัน มันจะมาติดตรงนี้นะ <laughs> เดี๋ยวผมจะต้องหาจิก มาเพิ่มนะครับ ใช้งานจริงไม่สะดวก ครับ เป็นลักษณะนี้ครับ อันนี้ก็เป็นอะคริลิก อันนี้วัสดุเป็นเหล็กหล่อนะ แข็งแรงเลยทีเดียว นี่ก็เป็นเหล็ก ที่มันพ่นสีเกล็ด สีส้มนะ โมเดล No โมเดล SBS นะครับ โมเดล SBS 16A นะครับ voltage 230 โวลต์ power 120 วัตต์นะครับ ความเร็ว นะครับ ความเร็วรอบ 1,450 รอบต่อนาทีนะครับ อันนี้ก็มีมาตรฐานที่เขารับรองมาแล้วนะ ครับ ก็ถือว่าโอเค ราคาถูกเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ ลูกยางตรงนี้ อันนี้มันปิด ผมแกะให้ดู อันนี้มันเป็นลักษณะ ลูกยางที่เขาอุดแกนเอาไว้นะ ทำงาน แล้วก็ปุ่มนี้มีไว้ทำอะไร ปุ่มนี้มีไว้ ปรับความตึงของใบเลื่อยนะ ในขณะที่เราจะถอดใบเลื่อยเนี่ย ผมปรับ ตามเข็มนาฬิกานะ เริ่มคลายแล้วเริ่มคลายแล้ว โอเค ตอนนี้น่าจะถอดใบเลื่อยได้แล้ว นี่ถอดได้แล้วนะครับ ถอดได้แล้ว นี่ ถอดใบเลื่อยได้แล้ว เสร็จแล้วเนี่ย ไอ้ <coughs> ตรงนี้มันเปิดฝาได้นะ พอเวลาที่เรา เดี๋ยวผมจะเปิดฝาก่อน เป็นแบบนี้นะ เสร็จแล้วเนี่ย <coughs> ข้างในเนี่ย ถ้าเกิดเราทำงานเนี่ยมันจะมีขี้เลื่อยอยู่ใช่ไหม ขี้เลื่อยอยู่ แล้วก็ใบเลื่อยเนี่ย มันจะคล้อง จุดคล้องใบเลื่อย เห็นไหมครับ พอดีเลยร่อง ล่างร่องบน ร่องล่างก็คือตรงนี้นะครับ ตรงนี้ เห็นไหมครับร่องล่าง ร่องล่างตรงนี้นะครับใส่ ผมใส่ทีนึงนะ นะครับ แต่ตรงนี้นะครับร่องนี้ แล้วก็ร่องบน ตอนนี้เรียบร้อยแล้ว ใส่เรียบร้อยแล้วร่องล่างร่องบนนะครับ เสร็จแล้วผมก็มาไข ให้มันมีความตึงนะ ไข ทวนเข็มนาฬิกา ตึงพอประมาณไม่ต้องตึงเยอะถ้าตึงเยอะเนี่ยไอ้นี่มันจะขาดง่าย นะครับ ลองดูแล้วกันให้มันพอประมาณนะครับ แค่นี้แหละ ฐานเนี่ยมันจะมีลูกยางรองนะ ทำให้เวลาทำงานจริงๆนะเนี่ย มัน ไม่เสียงดังมากนะครับมันมีลูกยางรองนะครับ ครับเดี๋ยวลองมาเสียบปลั๊กเปิดไฟกันเลยนะครับว่า ทดลองเครื่องกัน เดี๋ยวผมจะเอานี้ไปเสียบปลั๊กนะ ลองดูที่ว่ามัน ทำงานได้เป็นยังไง ผมเปิดปุ่มเปิดเลยเนี่ยนะ โอ้เนี่ยฮะเสียงมันจะเบามากเลยนะ นี่เปิดแล้วก็ปิดเป็นพุชบอตตอมนะปิด สามารถที่ เร่งวอลลุ่มได้ ลักษณะนี้นะครับ ให้ดูชัดๆอีกทีหนึ่ง ผมเปิดนะ ทำงานแบบนี้เสียงเบามาก นะครับ แล้วก็ปิด เปิด แล้วก็ปิด ในขณะที่ทำงานก็ เอาชิ้นงานป้อนเข้าไปนะครับ เวลาเลื่อยนี่ก็ ลักษณะนี้นะแต่แล้วก็ปรับ ตรงนี้ ครับให้มันแตะประมาณนี้ นะครับ นี่ แล้วก็ล็อก ให้อยู่ตรงกลางนี้นะแล้วก็ล็อก ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ล็อก เวลาที่เราป้อน งานเข้าไปเนี่ยมันจะฝืดหน่อย แต่ว่ามันมีความมั่นคงคือ <coughs> มันสามารถที่จะ ไม่ ทำให้ งานของเราเนี่ยมัน เคลื่อนตัวได้นะผมจะลองเลื่อยตามนี้นะที่ผมเตรียม ผมจะเลื่อยตามนี้นะตามที่ผมเขียนเอาไว้เนี่ย นี่ครับ ผลงานได้มาเป็นแบบนี้ ตามที่เขียนไว้เป๊ะเลยนะครับ แบบนี้ ถือว่าโอเคเลยนะ มันทำงานได้อย่างดีนะครับเสียงเบามาก ครับเดี๋ยวผมจะเลื่อยเป็น อักษรดูนะ ครับผลงานชิ้นแรกก็จะได้เป็นป้าย แบบนี้นะครับ เป็นผลงานชิ้นแรกเลยวัสดุยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ สรุปคือ ถ้าเป็น นัก DIY แล้วเนี่ย ควรจะมีเครื่องไม้เครื่องมือพวกนี้ไว้นะ เพราะว่า มันสะดวกนะครับแล้วก็ปลอดภัย ใช้งานเนี่ยมีประโยชน์ ใช้แบบเร็วๆแล้วได้ผลงานที่ดีนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญที่สุดก็คือราคาถูกมาก 2,500 บาทนะ ราคารวมส่งอยู่ที่ 690 บาทนะครับ ยี่ห้อ iMax นะครับ ก็น่าจะใช้ได้นาน แล้วก็การบำรุงรักษาก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ ถ้ามีแล้วก็ มันเอาไปทำป้ายนะตัวอักษร แล้วก็ไปทำงานที่มันเป็นเฉพาะงานที่มันเป็นเฉพาะที่ เครื่องมืออื่นๆไม่สามารถทำได้นะ เราก็ใช้ตะกอซอนี้ใช้งานได้ เสียงไม่ดังนะครับ น้ำหนักไม่มากนะครับ น้ำหนักอยู่ที่8กิโลกว่าๆสามารถที่จะ นำไปติดตัวไปนะครับออกนอกสถานที่ ไปทำงานนอกบ้านได้นะ ก็ ที่รีวิวให้ดูทั้งหมดนั้นก็ น่าจะมีข้อดีมากกว่านะครับข้อเสียน้อยมากนะครับ ใบเลื่อย มันมี2แบบที่จะเปลี่ยนนะครับก็คือเป็นแบบ มีเขี้ยวกับไม่มีเขี้ยวก็ใช้ได้เช่นเดียวกันนะ ทาง เขา จัดมาให้ครบเรียบร้อยแล้ว ก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้า เพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับ ช่วยกดติดตามนะครับ Subscribe กดไลค์นะครับกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ก็ คราวหน้าจะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับ ติดตามได้นะครับ สวัสดีครับ